อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าเกี่ยวกับทานยาคุมกำเนิดนะคะถ้าทานติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยทำให้มีลูกยากหรือเปล่าคะ
นานสักขนาดไหนคะ
ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดปีขึ้นนะคะ
เจ็ดแปดปีนะคะ
ครับ คือความจริงคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่ถามเป็นประจำสม่ำเสมอก็อยากจะฝากน้องๆและคุณผู้ชมทางบ้านว่าโดยจริงแล้วเขาไม่มีการบอกหรอกครับว่าเวลาเท่าไหร่ที่เหมาะสมเพียงแต่บอกว่าอย่านานนักและมักคนก็มักจะบอกว่าห้าปีห้าปีห้าปี
ค่ะ อือฮึ
ว่าเวลาใช้การคุมกำเนิดชนิดใดเนี่ยอย่าให้มันเกินห้าปีไปนะครับเช่นยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเราทานนานไปเนี่ยมันจะทำให้รังไข่ไม่ตกไข่นะครับแต่ก็อยากจะบอกว่าถ้ามันไม่ตกไข่ไปหาคุณหมอเขาก็กระตุ้นให้ไข่ตกได้ไม่ต้องไปตกใจถึงขนาดนั้น
อืม ค่ะ
นะครับ
มันก็คือทานมา เจ็ดแปด ปีจริงๆหยุด
หยุดก่อน
แล้วรอดูก่อนอาจจะมีลูกเองไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะคะ
ครับ ใช่ครับถ้าเกิดทานมา เจ็ดแปด ปีแล้วก็หยุดซะก่อนสัก หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่เกิดอะไรขึ้นหรือประจำเดือนไม่มาแสดงว่าไม่ตกไข่ค่อยไปหาคุณหมอก็ยังได้
อ่านะคะ